โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นทีม เจอทีมนี้อาจหัวร้อนได้ เอาละครับ ทุกคนครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดเลยกดเลย เอาละ ผมว่าจะปั้นตัวนี้แล้วแหละ เออดิ ของครบแล้ว ไหนดูซิว่ากบเก้าดาวมีไหม แล้วกบ hyper อ่ะ เฮ้ย พูดผิด กบ ultra ดิ ผมมีแค่เจ็ดตัวเองแต่ว่าไม่เป็นไร ลืมไปลืมไปว่าเรายัดกบครบแล้ว โอเค เดี๋ยวเรือ เดี๋ยวดูกบเรียวนาดก่อน มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สามตัวแล้ว สี่ตัว โอเค มีสี่ตัวครับ โอเค ยัดกบให้ตัวนี้ได้เลย มา คือการจะปั้นขึ้นร่างกระดานนะครับ ผมแนะนำเลย ผมขอแนะนำก่อนนะครับว่าไปหาเกียร์ดีๆครับ ก่อนจะปั้น หรือก็รอให้ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก่อนครับ ถึงจะปั้นครับ เพราะว่า มันต้องเสียวัตถุดิบเยอะ เออ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือ เนี่ยผมกดตรง buff นะครับ วันศุกร์ใช่ไหมครับ buff สอง ปั้น buff สองเท่าครับ นี่ผสมกับ Ranger ดิ ในที่สุดผมก็ขึ้นเก้าดาวแล้ว โอเค เดี๋ยวผมปั้นโชว์เลย แต่ แต่ผมขอข้ามคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เจอกันตอนปั้น max โอเค ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่เป็นไงล่ะ ผมนี่ แทบไม่ต้องเสียตัวเยอะเลย คือถ้าผมปั้นหลังศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ คือได้เสียวัตถุดิบเยอะกว่าเดิมแน่นอน โอ้โห ในที่สุดผมก็ปั้นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าความสามารถที่ผมได้ก็คือ โจมตีครั้งสุดท้าย ไม่จำเป็นเลยครับพี่น้องไม่จำเป็นเลย อยากได้ต่อต้านหยุดห้า ดีนะผมมีตั๋วปลูกพลังห้าใบ โอเคไหม ขอหยุดห้าเฮ้ย ขอต่อต้านหยุดโอ้โหเพิ่มเลยโอ้โห เฮ้ย ขอต่อต้านหยุดห้านะ ขอ เออมันอย่างนี้เนี่ย เออ โอเคครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับดีต่อต้านหยุดห้าผมแนะนำเลยตัวนี้ ให้เล่นต่อต้านหยุดห้าเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหไหนดูซิแร่แร่เยอะมากเอาจริงหนึ่งพันห้าร้อย เออ แร่เยอะ cooldown ก็เยอะด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ สามจุดห้า แล้ว โอเค น่าจะเล่นได้ดีขึ้นแล้วแหละ โอเคมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเกมตั้งรับดูก่อน โอ้นี่เป็นไงล่ะ วางเรียบร้อยแล้ว นี่สี่ตัว โอเค ตัวครบเซตเลย โอเควะไหนดูซิว่าจะเก่งไหม cony เมนเนี่ย เออ หุย ยืนถึกเลยครับงานนี้ แต่เสียอย่างเดียวคือแร่เยอะครับ โอ้โห ไหวอยู่ไหวอยู่ครับท่านผู้ชมไหวอยู่ สงสัยต้องเปิดเกียร์รอบนี้แล้วแหละเพื่อหารถแร่สามจุดวะเออ แล้วก็ต้องหาเข็มขัดน้ำตามาใส่ โอ้มาแล้ว ไอ้ cony โอ้มีต่อต้านหยุดห้าด้วยนะ ผมชอบตรงนี้นี่แหละ เออ เป็นไงล่ะ โอ้ แต่ว่ามันต่อต้านเพิ่มแร่หนึ่งพันไม่ได้ฮะเสียดายอยู่ โอเคถือว่าชนะได้ครับเพราะว่าผมมีมูลอยู่กับ cony ไอดอล โอเคครับชนะแล้วโอ้โห ถือว่าเล่นได้อยู่ โอเค ผมต้องหาเข็มขัดน้ำตาตามที่คนคอมเมนต์มาก่อนแล้วล่ะเออ เข็มขัดน้ำตาผมมีไหมตอนนี้ ไม่แน่ใจนะ ถ้ามีก็ดีนะโอเคเข็มขัดน้ำตาใช่ไหม เออเกียร์เออรถแร่รถแร่เออรถแร่เดี๋ยว เออนี่ไงเกียร์รถแร่ผม เข็มขัดน้ำตาผมมีมีอยู่ โอเคผมมีอยู่แล้วเกียร์ชิ้นนี้ผมก็มีด้วย ผมว่าถ้าใส่เกียร์ชิ้นนี้มันน่าจะหวดได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าใส่เกียร์ชิ้นนี้มันจะมีหลบด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอถอดเกียร์ก่อนแล้วกันนะครับโอเคถอดเกียร์เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ เราใส่เกียร์นี้แทน เออก็ดีขึ้นอยู่เพราะว่ามันมีอัตราการหลบหลีกเนาะแล้วก็อัตราการใช้ skill ถือว่าตัวนี้ดีอยู่นะเอาจริง โอเค ทดสอบเกียร์ดูครับว่าเป็นยังไง เปลี่ยนเป็นเกียร์กระดิ่งแล้วโอเคมา อุ้ยเจอกับทีมนี้ได้อยู่มั้งมา ถึงแม้จะมีตัวบินก็เถอะมา ลุยแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยแร่อย่างถูกเลยคราวนี้ถ้าเพิ่มเพิ่มแร่หนึ่งพันก็อันตรายอยู่ดี ไหวอยู่ครับไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ครับแถม cony ตัวนี้มีต่อต้านหยุดห้าด้วยนะคือคือโหดมากอ่ะ เอาจริงมามา ไหวอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้โห มาดิ หยุดห้าผมไม่กลัวแล้วแต่ผมกลัวเพิ่มแร่หนึ่งพันมากกว่างานนี้ โอ้โหไหวอยู่ดีเดี๋ยวปล่อยตัวนี้มาก่อนเลย น่าจะสู้ได้อยู่โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้โหโอ้โหโดนแช่แข็งครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่า cony อลิสบินนี่คือ มันมีต่อต้านน้ำแข็งเนาะเออมันเลยโหด โอเคนี่เรียบร้อยครับแตกง่ายๆครับ easy โอ้โห ไม่เท่าไหร่นี่หว่า โอเค ไหนดูซิรอบต่อไป โอ้เจอภู ภูใส่เกียร์แบบนี้จริงดิ เดี๋ยวดูซิ โอ้ยผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะภูเนี่ยโอ้โห ใส่เกียร์แบบนี้เสียของมากเลยนะมา ลุยเลยครับพี่น้องลุยเลยนี่ มานี่ครับเจอครับมานี้ไอ้ปล่อยตัวรัวๆครับ คือมันปล่อยตัวเร็วอยู่แล้วเพราะว่ามันปั้นแม็กเนาะผมลืมไปมันก็ต้องการเกียร์รถแร่อยู่แล้วเออ โอเคแต่ถ้าอยากให้รถสุดก็ต้องเข็มขัดน้ำตาแต่ว่าผมต้องการให้เรนเจอร์ผมมันหลบได้ด้วยไงผมเลยต้องใส่เกียร์แบบนี้ โอเค โอ้โห ตึงอยู่นะ แต่ภูนี่ใส่เกียร์แบบนี้ก็ถือว่าอ่อนอยู่ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องใช้ item แล้ว ไม่ไหวแล้วงานนี้ โอ้โห ตายละ โอเคแล้วเป็นไงล่ะ โอ้ย มา อุ้ยเฮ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 ้ย โอ้ป้อมจะแตกก่อนนะครับพี่ เออ เรียบร้อยครับ เป็นไงล่ะ ชนะแล้ว โอเค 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 ชนะเรียบร้อย นี่ โอเค มาลุยรอบต่อไปเลย โอ้คูณสอง ผมว่าต้อง เล่นน้อยๆแล้วล่ะเดี๋ยวข้อมูลโทรศัพท์ผมเต็มแล้ว เออ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วมั้ง โอเคมา โอ้คนที่อลิสบินมา แบบนี้มันไม่ต่อต้านน้ำแข็งหรอกงานบอกงานบอกไว้ก่อนเลย ผมพูดผิดอ่ะลิ้นพันกัน โอ้โห มาเลย น่าจะต้านได้อยู่นะ เพราะว่าผมมี cony เมดเอ้ย cony ลูกคุณหนูอยู่คือ ไม่กลัวครับงานนี้ ไม่กลัว ผมไม่กลัวครับ cony เมดนี่ใส่เกียร์รถแรกครับ โอ้โห สองจุดเลยครับงานนี้ ถึงแม้จะค่ารถแรกจะน้อยลงก็เถอะ มา ไหวอยู่โอ้โห โอเค โอเคมา พัดไปก่อนเลย มา น่าจะชนะแล้วแหละ คูณสองแล้วเนี่ย โอ้โห มา อุ้ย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 เกือบเกือบเกือบโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่านะเฮ้ยเออ ชนะครับ เป็นไงล่ะ โอ้ยได้แต้มคูณสองเลยครับงานนี้ ไหนดูซิ เออหนึ่งร้อยสี่แต้มเป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชม ทางนั้นผมขอจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ